อู่ไพเลิศการช่าง จำหน่ายรถเกี่ยวข้าวเก่าญี่ปุ่น ตรวจเช็คพร้อมใช้ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่ร้านก็ได้ ร้านไพเลิศการช่าง ตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องอะไหล่ ทางร้านมีอะไหล่จำหน่าย อาทิเช่น ใบมีด ใบนวด โซ่ลำเลียง เขี้ยวพลาสติก และอื่นๆอีกมากมาย จัดส่งทั่วประเทศ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางร้าน สำหรับลูกค้าที่สนใจ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ อู่ของเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมากมาย ลูกค้าสามารถส่งชิ้นส่วนกลับมาให้อู่ซ่อมได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานกระทุ้งเฟือง งานกลึงต่างๆ สบายหายห่วงครับ